สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจเพื่อนตุ้ยนะครับผมตุ้ยบันเข็มนะครับกับคลิปประจำวันนะครับที่วันนี้เราจะมาเล่าข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับก็รบกวนด้วยนะฮะสำหรับ แอท โกแปดแปดแปด นะครับกลุ่มไลน์ที่ท่านเนี่ยจะได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมโดยตรงเลยนะครับโดยที่จะมีคอลัมนิสต์ชื่อดังหลายๆคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะก็มีทั้งเด็กผีเด็กหงส์เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังสนุกมากขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มให้รีบเข้ากลุ่มไลน์ของผมเลยนะครับสำหรับ แอท โกแปดแปดแปด นะครับรับรองสนุกแน่นอนนะครับ ก็จะมาพูดเรื่องของ บทสัมภาษณ์ของโอเลกุนาโซชาล่าสุดนะครับที่พูดถึงนักเตะแมนยูไนเต็ดในทีมหลังจากเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันย้อนแย้งกับความเป็นจริงมากๆนะครับรู้สึกไม่พอใจมากๆกับสิ่งที่โอเลกุนาโซชานะครับได้พูดออกมาได้แสดงความเห็นออกมาซึ่งช่วงหลังๆนี่ผม ไม่รู้สิไม่ผมจริงๆอ่ะผมก็ไม่ใช่คนที่จะต่อต้านไอ้น้ำมันอะไรขนาดนั้นนะครับแต่รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยมันชักจะหนักข้อขึ้นทุกวันนะฮะในสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆล่ำไปแล้วก็เป็นความเกิดอ่าเป็นสิ่งที่มันเหมือนเป็นความผิดพลาดเดิมๆที่มันก็วนลูปกันอยู่อย่างนี้นะครับรู้สึกอึดอัดแล้วก็เบื่อๆเหมือนกันเซ็งๆแล้วล่ะนะครับก็โซชานะฮะให้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเอ่อ พูดถึงนักเตะในเกมที่เล่นกับอาซามตันนะครับคนแรกคือเนมันยามาติชแล้วก็อองโตนี่มาเซียลเขาชื่นชมสองคนนี้นะครับ เขาบอกเนมันยามาติชนี่ excellent นะฮะโชว์ผลงานได้ excellent อยากจะถามคือคิดอยู่ในใจ excellent ตรงไหนวะอยากจะบอกนะครับสำหรับอองโตนี่มาเซียลอ่ะของเนมันยามาติชแล้วอองโตนี่มาเซียลก็บอกว่าเอ้ยมันก็ทำผลงานใช้ได้นี่ใช้ได้ตรงไหนวะครับเอองงมากๆนะฮะคุณเอาตรงไหนมาดูว่า excellent คือถ้าคุณเอาตรรกะตรงนี้มาพูดเนี่ยมันไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าคุณดูแล้วผลงานของมาเซียลกับมาติดในเกมกับซามตันแล้วมันดูแล้วใช้ได้เนี่ยผมถือว่าผิดหวังมากนะครับสำหรับตัวเลโกนาโซชาคือไม่ได้จะ ไม่ได้รังเกียจรังงอนอะไรนะฮะแต่รู้สึกว่าตรรกะเขามันแปลกๆเพี้ยนๆแล้วครับตอนนี้และอีกอย่างนึงครับที่ผมรู้สึกเซ็งมากๆนะฮะกับการให้สัมภาษณ์ถึงดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ บอกว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกจะมี a big part จะ play big part ในทีมของเราก็คือจะมีส่วนสำคัญกับทีมของเรามันมีส่วนสำคัญตรงไหนวะถามจริงๆนะครับเปิดฤดูกาลมานี่เขาได้เล่นบ้างหรือยังนะครับพูดจาเรื่อยเปื่อยนะอันนี้พูดตรงๆนะครับเซ็งหลายรอบแล้วกับไอการกระทำของโอเลโอเลกุนาโซชาที่มันดูตรงข้ามกับความเป็นจริงนะครับแล้วดูยิ่งพูดยิ่งทำให้มันเสื่อมเครดิตอะพูดแบบนี้เลยดีกว่านะครับก็ไม่รู้จะเซ็งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไม่รู้ว่าเสียงบ่นของผมมันจะถึงโอเลกุนาโซชาหรือเปล่าซึ่งมันจริงๆก็คงไม่ถึงหรอกนะครับก็ขอระบายให้เพื่อนๆฟังนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับ